สวัสดีครับ วันนี้มา test ปืนส่งงานลูกค้าครับ ใกล้จะมืดแล้วครับ สนใจงานปืนทักแชทได้ครับ Facebook ช่างเล็กปืนยิงปลา ปืนสู้เริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ สภาพนี้เลย ปืนมีปัญหาเคมครับ เป็นฟรี วันนี้มา test เป้ากัน โดนไม่โดนอย่าว่ากันนะครับ โดนเป้าไม่รู้ครับ แต่ถ้าเป็นปลาไม่เหลือครับ แน่ เป็นปลาก็โดนสิครับ เข้านะ โอเคครับสวัสดีครับ